ดาราดวงที่ 9 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 22 นักเรียนนายเรือรุ่นที่ 79 ได้รับรางวัลเกียรตินิยมการศึกษาดีเด่นเยี่ยม ปี 2523 จากโรงเรียนเตรียมทหาร ทำให้ได้รับทุนศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยบริสตอล และปริญญาโทเอก มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ และสำเร็จการศึกษาเมื่อปี 2533 ชีวิตการรับราชการของท่านได้ผ่านหลักสูตรสำคัญ อาทิ โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ วิทยาลัยการทัพเรือ และหลักสูตรผู้นำแห่งอนาคต สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เมื่อปี 2557 ตำแหน่งทางราชการที่สำคัญคือ ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนา กรมพัฒนาการช่าง กรมอู่ทหารเรือ ที่ส่งผลให้ท่านมีผลงานเชิงประจักษ์มากมายทางด้านการวิจัยและพัฒนาพลังงานทดแทนไบโอดีเซล จนเป็นที่มาของโครงการจัดสร้างระบบผลิตไบโอดีเซล ในโครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดา การทดสอบการใช้น้ำมันไบโอดีเซลในเรือรับรองอังสนา เพื่อเป็นเรือพระที่นั่งรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2555 ก่อนที่จะดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่ 2 และได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายผลิต อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า กรมอู่ทหารเรือจนถึงปัจจุบัน ตลอดชีวิตการรับราชการ ท่านทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มุ่งเน้นผลประโยชน์ของกองทัพเป็นสำคัญ ส่งผลให้ท่านได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นของกองทัพเรือ เกียรติยศนาวี สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปี 2550 ซึ่งถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชายชาติราชนาวีไทยทุกนาย มูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอประกาศเกียรติคุณ พลเรือตรีสมัย ใจอินทร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายผลิต อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า กรมอู่ทหารเรือ ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ประจำปีพุทธศักราช 2559